เห็นบักโชคหรอกวะ เบิ่งบักโชคนี่ล่ะ
แม่นอ้าย
จางครับ แห้งจางก็นี่
โอ้
อ้ายมัน
แม่นครับ ถ้ามันเข้มๆ ถ้ามันออกดำๆ แนวนี้แดงครับ แดงแฮงครับ แกะเล็บ
สิไปแกะซอยอยู่บ่
แกะก็ผูกแม่นไว้
แม่น แม่น มานำ มาพี่ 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 มาพี่
ใครอยู่แม่บ่ห่วงลูก
โอ้ ไทยจ้ะ แม่นุ่งสิ้นมาดีๆ
โอ้ เป็นว่าสัตวแพทย์แล้วลูกนะ
ดึงออกเองเลยบ่ครับ
ดึงออกเองเลย
มันบ่ออกจักเทื่อเลย ผมนี่ โอ้ ตัวมัน ผมย่านมันนั่นนะครับ ผมก็เจาะดังมันออกก่อนนึง
โอ้
เป็นฮอดสัตวแพทย์
ของผมว่าเป็นตัวซ้ำนี่แล้วตาย
บ่
แม่นครับ ตัวแดงไปจังซี่แล้วออกดำๆ จังซี่
บักลาแล้วเหลียวเห็นแม่นบ่
ใครอยู่แม่นบ่
นี่ แล้วเห็นท่าตอนท่าดึงนี่บ่
แม่น บ่เห็นตอนมันกำลังเห็นแต่ขาออกมาครับ
เอาออกเลยบ่นี่แม่นี่
แกะออก
อยากลุกแล้วนี่ อยากลุกแล่นนะ
มันคือบ่ออกแม่
ค่อยแกะมันสิแข็ง